สวัสดีนะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเลยนะคะสำหรับตั้งแต่ได้ไปเสริมดั้งมาเนาะที่เอียงข้างนี้เพราะว่าจะให้ดูทรงนะจ๊ะ ก็ตั้งแต่ที่ได้ไปเสริมจมูกมาก็ยังไม่ได้อัดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นแบบไม่อยากออกสื่อเพราะว่าหน้าเป็นอวตารมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับ feedback ดีๆนะคะ จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่ติดตามมาจากในพันทิปด้วยเนาะก็ขอขอบคุณต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ feedback ที่ลบๆนะคะ จากผู้หวังดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แคร์นะคะ เราก็อย่าคิดว่าฉันแคร์คุณนะจ๊ะ เพราะว่าเราแคร์เฉพาะคนที่รักเราแล้วก็ให้กำลังใจเรานะคะ ก็ตั้งแต่ทำมาก็ได้รับ เรียกว่าอะไรอะ feedback นะคะ ดีๆจาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาก็บางคนก็มีชมบ้างนะคะ แล้วก็มาแบบ ให้กำลังใจบ้าง ก็อยากจะขอบคุณอย่างมากเลยนะจ๊ะ จะบอกว่าอะไรอะ อันนี้นะคะก็2 อาทิตย์นิดๆแล้วนะจ๊ะ สำหรับคำถามแรกที่อยากจะตอบเลยก็คือวันนี้คุณหมออะไรที่เป็นคนทำให้นะคะ ก็คือคุณหมอธาราวงศ์วิริยางกูลค่ะ ท่านเป็นศัลยแพทย์นะคะ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ โรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ท่านมาเปิดคลินิกนะคะ อยู่ที่เมืองกาญจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ย เป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ ท่านก็จะดังมากนะคะ ในเรื่องการทำจมูกทำตานะคะ แล้วก็ เจ็บไหมนะคะสำหรับคำถามนี้คำถามเยอะมากว่าเจ็บไหม ตอนแรกกลัวมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอ ขึ้นไปอยู่บนเตียงปุ๊บใช่ไหมคุณหมอก็ฉีดยานอนหลับ หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย หลับสนิทไปเลยนะคะ แล้วก็ ตื่นขึ้นมาตอนที่คุณหมอกำลังเย็บ มันเป็นแผลอยู่ข้างในนะคะ เย็บ ก็ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บเลยนะเขาไม่รู้สึกว่าเจ็บเลย แต่ว่ามันรู้สึกทิ้งตอนที่ยาชาหมดฤทธิ์แล้วไปประมาณสัก3 ชั่วโมงให้หลังเนาะก็จะรู้สึกปวดๆนิดๆนะจ๊ะปวดช่วงนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ มีทั้งหมด2ราคา ราคาแรกแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ 12,000 บาท อีกแบบหนึ่ง แบบอเมริกาเกรด A นะคะ เป็นซิลิโคนแบบนิ่มกว่านิดนึงนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 15,000 บาท ถามว่าแตกต่างกันยังไง 1 แตกต่างตรงที่ ซิลิโคนอเมริกาจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ หรือว่าเป็นโรคหวัดบ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ เป็นโรคไซนัสไมเกรนอะไรเงี้ย เราก็จะใส่แบบอเมริกานั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ ถามว่าทำไมถึงเป็นสิว นี่นะคะ แปะไว้ เป็นสิวเพราะว่าช่วงนั้นที่เสริมจมูกแล้วก็ไม่ได้ล้างหน้าบริเวณนี้เนาะเพราะกลัว ก็เลยทำให้สิวอักเสบขึ้นมา หรืออาจจะเป็นเพราะแพ้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้กำลังรักษาอยู่นะ แล้วก็ถามว่าอะไรอีกอะ คำถามเยอะมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็ บางคนถามทำตา แต่ว่าดาด้าไม่ได้ทำมานะจ๊ะ เคยสอบถามราคาคุณหมออยู่ที่ 12,000 บาทเนาะ แล้วก็ถามอะไรอีกอะที่คำถามบ่อยๆเยอะๆ ถามว่า เจ็บไหมก็ปวดนิดหน่อยนะคะ ถ้าปวดก็กินยาแล้วก็หายเนาะ แล้วก็ราคาตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็ถามว่า ทำไมถึงต้องทำจมูกใช่ไหมอยากจะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับการให้แบบว่าสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาในเรื่องการทำจมูกเนาะ ทำไมต้องทำเหรอหนึ่งเป็นความสุขส่วนตัวและเป็นความพอใจนะคะ คนเราจะบอกว่าเฮ้ยดาด้าสวยแล้วไม่ต้องทำแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราส่องกระจกทุกวันมันจะดูว่าเรายังมีแบบ ปมด้อยอะไรบ้างอะไรอย่างงี้บนหน้าใช่ไหมถามว่าจะให้ทำหมดไหมปมด้อยบนหน้าทั้งหมดเราก็ไม่ทำใช่ป่ะแต่ว่าเราเลือกทำที่เราพอใจ นะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 20 นะคะ ตอนนี้พี่ยังไม่แนะนำเนาะสำหรับน้องที่ตามมาจากพันทิปแล้วมาถามเรื่องเกี่ยวกับการทำจมูกอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ก็ยังไม่แนะนำนะจ๊ะเพราะว่าหน้าคนเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆและถ้าน้องไปทำตอนที่อายุยังไม่ถึง 20 เนี่ย ตอนนั้นอาจจะสวยแต่พอหน้าน้องเปลี่ยนโครงหน้าเปลี่ยนเนี้ยมันอาจจะไม่สวยเหมือนเดิมก็ได้เนาะเราก็อยากให้แบบหน้ามันเข้าที่แล้วนิดนึงนะจ๊ะ ถามว่าบนหน้าทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างทำแต่จมูกอย่างเดียว คางไม่ได้ทำโอเคปะ หน้ายังไม่ได้ฉีด V shape อะไรทั้งนั้นกะจะทำอยู่เหมือนกันโบท็อกอะไร meso fat อะไรต่างๆอยากทำเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี money นะจ๊ะแล้วก็ทำจมูกอย่างเดียวนะจ๊ะแล้วก็คำถามมีอะไรอ่ะ คิดก่อน ปัจจัย การศึกษาทำจมูก มาแล้ว1 ปีเต็มๆนะจ๊ะแล้วก็จะมากหน่อยตอนช่วง 3-4 เดือนก่อนที่จะทำนั่นเอง ศึกษาหนึ่งศึกษาแพทย์ท่านไหนที่เราไว้ใจแล้วก็อยากให้เขาทำให้ไปดูในรีวิวเยอะๆเช่นในพันทิปหรือว่าใน www.ดั้งโด่ง.com หรือว่าใน www.มีดหมอ.com นั่นเองก็จะมีแบบเพื่อนๆที่อยากแชร์ประสบการณ์มารีวิวให้ดูว่าหมอท่านนี้ทำจมูกทรงไหนเราอยากได้ทรงแบบไหนนะจ๊ะ แล้วก็ ศึกษาข้อมูลก่อนเนาะแล้วว่าทำไมดาด้าถึงเลือกหมอทาราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเพราะหนึ่งเราจะให้คุณหมอfollow up หรือว่าติดตามอะไรเงี้ยผลหลังจากการทำมันง่ายกว่าแล้วก็เดินทางสะดวก นะคะแล้วก็ไว้ใจหมอด้วยนะคะอย่างแรกเลยต้องมีความไว้ใจและเชื่อใจในแพทย์ที่ทำให้เราเนาะและท่านก็เป็นอาจารย์แพทย์จากศิริราชด้วยนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากในศิริราชซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่น่าพอใจและไว้วางใจอยู่มีเพื่อนๆจากกรุงเทพจากต่างจังหวัดนะคะมาให้คุณหมอทำเยอะมากแล้วก็ อะไรอะ ศึกษาแล้วใช่ป่ะสองดูปัจจัยเงินของเรานะคะ ว่าเงินเราพอไหมมันมีแบบสองแบบแบบญี่ปุ่นกับอเมริกานะจ๊ะสองแบบแล้วก็ดูว่าเราเงินพอไหม12,000หรือ 15,000ถึง3,000ได้แบบอเมริกาไปเลยแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็อะไรอะ เงินปัจจัยแล้วก็สามความจำเป็น นะจ๊ะความจำเป็นก็คือหนึ่งเราจำเป็นไหมเราทำงานอะไรเกี่ยวกับต้องใช้หน้าตาเยอะไหมหรือว่าคนอยากจะเพิ่มความมั่นใจบุคลิกภาพเพิ่มขึ้นเราก็ไปเสริมเติมแต่งในสิ่งที่มันขาดบกพร่องไปนั่นเองนะคะสำหรับคนที่พอใจแล้วทุกคนสวยทุกคนค่ะไม่มีใครไม่สวยนะคะแต่ว่าเราจะสวยในแบบของเรา เช่นดาด้าเนี่ยเกิดมาเนี่ยเป็นคนที่หมวยมากแบบตาตีอะไรเงี้ยเล็กอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็พยายามที่จะทำให้ตาโตขึ้นโดยการเทคนิคการแต่งหน้ามันก็มีเนาะแล้วก็ อะไรอะ มีความชอบส่วนตัวอยากแบบหน้าฝรั่งอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ให้นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นความจำเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เราจะต้องไปทำแล้วก็ นี่ก็เป็นปัจจัยทั้งหมดที่ตัดสินใจที่จะทำจมูกนะคะถามว่า เราต้องคิดและศึกษาให้ดีก่อนไม่ใช่แบบปุบปับอยากไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนาะเพราะว่าหน้าของเรานะคะทำครั้งเดียวก็เกินพอแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ศึกษาหมอให้ดีๆศึกษาทรงจมูกเอารูปไปให้หมอดูนะคะแล้วสำหรับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่แบบบอกว่ามีงบไม่ถึงหมื่นอะทำที่ไหนเข้าไปเลยนะคะใน Google เรา search คำว่าหมอบุญถิ่นนั่นเองหรือบุญยรัตน์คลินิกนะคะซึ่งท่านก็ทำอยู่ที่ราคา 5,000 บาทนะจ๊ะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าท่านทำสวยไหมอะไรเงี้ยเข้าไปดูในเว็บมีดหมอหรือดั้งโด่งนะจ๊ะเข้าไปสมัครสมาชิกก่อนแล้วก็ไปดูการรีวิวของ การทำจมูกของคุณหมอบุญถิ่นนะจ๊ะ มีคุณหมอหลายอย่างคุณหมอหลายท่านเลยหลายท่านไม่ใช่หลายอย่างที่แบบทำจมูกสวยอะไรเงี้ยค่ะ เอารูปให้ท่านดูแล้วก็แบบดูตอนแรกดูพื้นฐานของหน้าเราก่อนดูโครงหน้าเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบหน้าเราควรจะเหมาะแบบไหนแล้วก็ไปดูหน้าตัวแบบหรือโมเดลที่เราเอาไปให้ท่าน ให้อาจารย์ให้แพทย์ดูนะคะว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ก็สำหรับคำถามที่ใครอยากทราบไปเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามได้ ใน inbox หรือว่าใต้วิดีโอนี้นะคะเราก็จะกลับมาตอบอีกหนึ่งครั้งเนาะสำหรับคราวนี้ไปก่อนนะจ๊ะความจริงไม่อยากออกเลยเพราะเป็นสิวอยู่นะกำลังรักษาอยู่นะจ๊ะสำหรับตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบาย